ได้ไหมแม็ก
ไม่ได้เหรอพี่
ออกไปทะเลทรายเอ้ยมึงรอเลยมึงรอเกมตรงนั้นเลยแล้วก็ให้เพื่อนไปลูปต่อจะได้ห่อต่อไป ไปยื้อไปก่อนก็ได้รอใกล้ๆแลนอะไรเงี้ย ถ้าเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าส่งแลนไหนอะ
ขอบคุณบิดครับ
เหินทำไมอะ เดี๋ยวว่างมามึงก็
เจอตายเดี๋ยวนี้
อุ้มก็ไม่ต้องทำอะไร
แบทแมนอะ
กลับมาเจอตายเดี๋ยวนี้
ผมว่ามันไม่ได้กดเคสแล้วมั้ง
ตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายตายตาย ได้ศพ
จะมีเคสเพื่อนตอน20เจ้าเนอะ ของเพื่อนน่าจะก่อน แต่ก็ดีแล้ว
โหลดเจอสตาร์คบ้าน คนรวยนะบ้านคนรวยนะ
ฮออยู่กับผมนะตรงโคเคนบนโคเคน ยื้อให้ยื้อให้
ลงบ้านหัวใจคนหนึ่งนะมีใครมาไหม
ใครอยู่เหรอติ๊กต็อกตลอดมันจะขึ้นนะเห็นปะ
นี่มาแล้วนี่มาแล้วล่ะ
ไอ้ติ๊กต็อกมาตำรวจมา
บังไว้บังไว้ พี่ตัว
บังไว้เยอะเลย
พี่มันขึ้นสะพาน
ตั้งใหม่ดิตั้งใหม่ดิตรงนี้ตั้งใหม่ดิ
3 นาทีเหรอนะ3 นาที
เจอตาคนนะมีใครว่างไหม
ไม่เดี๋ยว
คันตำรวจไหมครับ
ใช้ศพใช้ศพใช้ศพพี่ดับรอได้พี่ใช้ศพพี่ดับรอได้
มันไม่ได้ศพพี่ดับเลยว่ะ
เออว่ะมันไม่ได้ศพพี่ดับพี่ดับกี่ไปแล้ว
มันรู้อ่ะมันรู้เลยว่ะ
มันไม่ได้
เลนตั้งดิเพื่อนเลนมาตั้งดิเพื่อนรถ
ตั้งอยู่เนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวมันก็พยายามนะอย่าตลอด กูหนีแล้วเนี่ย
ส่วนถ้าโดนบอกนะมันพาพี่อ้อนกินข้าวอยู่
ไอพีทอยู่ในคุกปะเนี่ย อะไรนะ
พี่อ้อนกินข้าว
โอ้โหที่ไหนก่อน
ไม่ได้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 
ไอ้เหี้ย
ท้ายแถวนี้พี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเครู้อยู่
พี่เหินเล่นเลยพี่เหินเล่นเลย
มึงบอกพี่อ้อนออกมาดิบัวข้าวให้ได้
ไอพี่อ้อนบอกขอยืนกินแบบนี้อร่อยว่ะ
2 นาทีเหรอนะ2 นาทีเหรอ
แบบ ถ้าแบบเปิดเคอร์ฟิวไอ้นี่ทำอะไร
มันไล่เคพี่ดับอยู่บ้านมันไล่เคพี่
ไม่มันเปิดผมไปไล่ปั๊มมัน
กูเลี้ยวเข้าซอยเดียวมันหลุดละไอ้อะ
สวยสู้ๆยื้อให้เพื่อนยื้อให้เพื่อนยื้อให้เพื่อน
ยี่แค่ขับผ่านแม่ลูกซองกาด
มีฮออยู่กับผมนะผมยื้อให้ผมยื้ออยู่ ผมบัมได้ใช่ไหมถ้ามันไล่เคสลากเราอ่ะ
เลยบัมเลย
ได้บัมได้
มีตำรวจให้อยู่นะพี่2 คันนะ มาแล้วตำรวจชนแล้วตำรวจชนแล้ว
ไม่ขึ้นไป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 ไม่ขึ้น
2 คัน
กล้องไว้
ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆจะถึงตำรวจแล้ว
เดี๋ยวกูกลับไปเดี๋ยวกูกลับไปอยู่ที่เดิมใช่ปะ
เฮ้ยไม่มีเพื่อนเราไทยไหมมีเพื่อนเราไทย
เสียหลักเสียหลักเสียหลักไปเลยยาวเลยมันความแล้วมันความ
สวยกันไว้พี่กันไว้พี่กันไว้สวยสวย
เฮ้ยเลเซอร์มันยิงไกลจังวะ
ไอพี่1 นาที1 นาทีคือไป1 นาที
เฮ้ยมันตีตำรวจได้นี่ตำรวจ
ชนเลยชนเลย
อันนั้นมันกัก
วงแดงอ่ะวงแดงมันตีได้วงแดงตีได้
มันก็ใช้เหมือนเดิมเหมือนเดิมมันนี่เหมือนเดิม
เฮ้ยเขาบอก
ตีไม่ได้เว้ยมันตีไม่ได้หมดเลย
อะไรพี
ชนกูดิ
ที่ตำรวจ30อันนั้นมันกักศพไม่ใช่หรอ
ไม่มัน10 15หมอ10
ตีไม่ได้เลย
10ก็ตีได้ดิ
มันไม่10เออ
พี่ดับพี่ดับเอาหน่อยพี่ดับพี่ดับเอาไปหน่อยพี่ดับ
พี่ดับจะลงนะ
มาพี่ดับมาพี่ดับพี่ดับเอาไปหน่อย
จอดเรื่องอะไรไม่ปั๊มดิปั๊มพี่ดิปั๊มพี่ กากอยู่กับพี่คนนึงในรถเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวมันไปยิงอยู่ไหน
เปิดก็
ผมลงมาแล้วนะผมลงมาแล้วนะ
ฟังแล้ว
รอดไหมรอดไหมแต่ผมออกก่อนนะผมออกก่อน
ผมลงมาแล้วนะผมลง
อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนอยู่
ออกตรงแดงเลยออกตรงแดงเลยออกตรงแดงเลยออกมาแล้วออกมาแล้ว
ยืนนอนไม่หน่อยกี่นาที
เล่นแล้วตำรวจยืนเล่นแล้ว
อีกไม่กี่วิพี่อีกไม่กี่วิไม่กี่วิไม่ถึงนาที
ตามกูตำรวจตามกูตำรวจตามกูเอ้ยออกดิออกดิกลุ่มใหญ่มึงออกก่อนดิ
ออกเลยออกเลยออกกันเลยออกกันเลยออกกันเลย
เลยออกมาเลยเขาออกมาแล้วออกมาเลย
มันไล่กูจัดมันไล่กูจัดมันไล่กูจัด
นี่เออร้อยนี่เออร้อย
เออยังกัดคมโหด
เจอแล้วพี่ตลอดไม่มีไล่เลยนับมันนับพี่ตอนนี้
มัน
ยืนเล่นแล้วตำรวจอ่ะไอ้เหี้ย
มันเอา
แล้วมาแล้วลั่นเลยว่ะทุกคน
สวยสวยลั่นจริงน้อง
เฮียขับรถโคตรเหนื่อย
คนนี้เสียใครวะตรงคุกอ่ะ
พี่เอง
โอเค
เย้จบแล้วเย้เย้
ยัง
ตำรวจไล่กูตำรวจไล่กูช่วยด้วยช่วยด้วย
เจ๊เต็งพี่เจ๊เต็ง
ผมยื้อให้อยู่นะแบบ5 ดาวตรงโคเคน
เกมเลยเกมเลยเกมเลยพี่ดามเกมได้เลยอนุญาตอนุญาต
ไอ้ จีจีมึง
ยื้อให้อยู่แบบ5 ดาว ตรงโคเคนแล้วมีฮอด้วย
รอขึ้นมึงก็ค่อยปล่อยวะ
ไปอุ้มต่อเลยวันทีตีจะประกาศ
รถจะพังละยื้อนานละ
เออ
ค่าเท้ากูปล่อยเลยนะกันนะ
ปล่อยแล้วอีกมาทีเดียว
ไม่ปล่อยเราขึ้นก่อนเราขึ้นก่อนเราขึ้นก่อนไม่ประมาทเราขึ้นก่อน
ได้มันมีตัวคาเท้าไง
เฮ้ยกูเจจีคาร์ดมันอยู่ตรง
มันไม่ลง
พี่แฟงคันนั้นพี่แฟง
รถพังมันต้องลงหมดน้อง
สวยพี่แฟงโหด
แซวกูเหี้ยแต่จับกูไม่ได้เหี้ยควาย
12 วิ12 วิ
ตามอยู่ตามอยู่
สวยน้อง
เออแล้วเออร้อยแล้วเออร้อยแล้ว
สวยไปไปไป เกมเลยเกมเลย
เอ้ยมารับในคุกหน่อย
เออกูอยู่ไม่ต้องห่วง
พี่น้องอีจีเกมละ
เออ ญาติพี่น้องมึงเกมแล้วน้อง ใครอุ้มอยู่เกมได้แล้วรีบเกมนะกูจะได้เข้าเมือง
ปล่อยศพเลยปล่อยศพเลยปล่อยศพเลย
เออปล่อยชุบมันเล่ามันไปด้วยอ่ะเอาไว้ เดี๋ยวกูป่ะมึงอ่ะ
ไอ้อุ้มอยู่อ่ะปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ยใครอุ้มอยู่กี่คนวะฮัลโหล
ผมพาเขาไปส่งทีซีได้ไหม
ได้พี่เอาไปด้วยเลย
ล้อหลอกไม่หยุดเลยนะไอ้เหี้ย
สตาร์ทมันโยนว่ะรอบเนี้ย
ไม่จริงจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องลงกันบ้างคุยกันแล้วไอ้เหี้ยจ่ายตังค์แล้วจบแล้วไปเถอะเสียเวลา เอาเหรียญกูด้วย
สวัสดีเสียงงามเลยนะ
ใช่ครับ อะไรนะครับพี่ ใช่ครับแก๊งพี่โหดอะพี่
จ่ายตังค์เร็วไปนอนละ เอาตังค์มาจ่ายหน่อยดิ
น่าต้องรอพี่กัดอะพี่
เออมึงรับตังค์ด้วยนะ
โอ้ยพี่เบกัดได้รับตังค์
อะไรเนี่ยพี่เถอะ
ร้องแล้วนี่ ร้องแล้วไม่ใช่เหรอคุยต่อ
เขาบอกว่าให้ผมรอรับตังค์อะไรนี่
พี่เวทแล้วพี่ไงต่อเลยเว้ย
ไม่รอตังค์ให้ไม่ตน ไม่ตน
เนี่ยพี่กัดแก๊งผมก็มีอยู่เนี่ยแค่เนี้ยผมเอาในตู้เนี่ย
ไงต่อไหนอะบัสไอ้เหี้ยขับรถโคตรเหนื่อย
รออะไรอะพี่ผมขับวนอย่างนานอะ
เพื่อน
พี่จะอยู่ฟังก่อนเหรอ
ฝั่งนู้นก็เดือดสุดๆเลย
มากมาก
ฝั่งนู้นเดือดฝั่งนี้ฝั่งนี้
คุยจบไหม
ฝั่งนู้นโคตรเดือดเลยเหี้ยด่ากันฟัง
เรียกอะไรพี่นี่มาพี่กัดพี่กัดฮัลโหลไม่อยากฟังกันเลยกัน
ผมบอกเขาข้าง
โอ้สับเปิดแท็กเอสมา
พี่เวท
21สตาร์กลงล่างเลยครับ21สตาร์กลงด้านล่าง
โอเคครับ ถ้าชิงแรงกี่โมงอะพี่
ไม่รู้ทำไมวะ
เปล่าผมจะได้จัดเวลาอยู่แม่งตี 2กว่าๆนี่ง่วงตลอดเลย
ไปการข้อมูลไม่ไหววะเหมือนจะแคสตลอดเวลาเลยวะ
กูบอกมึงว่าไงตังค์มันไม่ขนามือกูหรอก
เอ
เบฟ
การพี่ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เป็นไรพี่
รู้สึกง่วงตลอดเวลาเลยนะ
ผมก็ง่วงเลยไม่ไหวแล้ว
ผม
เอางี้มึงไปดูย้อนหลังกู
พัดจะลืมถามให้พี่ด้วยนะ
setting แฟง JK แค่นั้นแหละ
ไม่พี่การ
ลั่นไหม
พี่การ
พี่แฟงพี่พอก็ถามเขาจะให้พี่ตั้งค่าให้หน่อย
นานเดี๋ยวมันมีคนหมิ่นประมาทอะดิไม่ค่อยอยาก
พี่การด้วยการ
พี่เรียนก็จะให้ปรับให้เอาแค่นั้นแหละ
เล่นเมื่อกี้ใครฟัง
ตอนแรกหมิ่นไงใช่ไหมล่ะพี่แฟง
ตั้งให้เขาหน่อยเว้ยเขาได้
รออะไร
21ไม่เอาโพเทครับแล้วก็บอกเขาจ่ายตังค์ผมจะรีบไปกันแล้ว
ว่าไงเบบว่าไง
ไอคนที่พี่คนที่เราอุ้มเมื่อกี้แม่ง ผมพูดมาแล้วแม่งก็บ่นว่าพี่ผมไม่ไหวแล้วผมจะหลับตาม
ลั่นทุกคนเลยนะตอนที่พี่ปรับให้
ดี อันนี้ มั่วไปดิ
ไม่ก่อนหน้านั้นน่ะก็ยอมรับว่ามันมั่วไปดูฝรั่งมาแต่เนี้ย
1008ครับ
มันรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร รู้แล้วว่าต้องปรับยังไง
ไม่พี่แล้วเหรียญเดกอร์ยังไงอะ เหรียญอุ้มอะ เอาได้ตอนไหน
21ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาครับผม
ไม่เอาครับไม่เอา
นี่ครับบอกตำรวจ
ไม่ครับไม่
เล้าหลีครับเรื่องเล้าหลีอ่ะหรือว่าเป็นเพราะสันดาน ใช่ครับ น่าจะสันดานมากกว่าปล่อยเขาไปครับ
โอ้โห
ไว้ก่อน
ของนี้แกยากอะ
เดี๋ยวคนหนึ่งเอาไอ้มอนอยู่เลยมอนไว้นะ
คนดูมีใครโกวะคนดู
พี่ไม่คุยมั่งเหรอพี่การเต้
เรื่องเต็มบบเลยนี่หว่าพัด
อะไรพี่หูรออะไร
เรื่องเต็มบบเลยนี่หว่า
ผมไม่ไหวแล้วขับรถโคตรเหนื่อย
ไม่บอกว่าข้างบนนี้อยู่
เล่นอะไรนะ
ไม่อยากกับกูดาวเลย
ไปต่อไหมครับที่เลี้ยงแมว
ฮะ ตอนแรกก็จะไปยูตอนนี้ง่วงแล้วแม่งก่อนหน้านี้โดนสาวหักหน้าหลายคนจัด
โอเคโอเค
พี่แจ็คไม่อยู่เหรอ
ได้อยู่ได้อยู่นะอีก5 ทีอะดอก
พี่แจ็คไม่อยู่เหรอ
ไหมสวัสด
ไม่ฟิก
พี่เวทเล่นระดับอะ
ใครไม่ไหวไปพักได้เลย
ได้ครับพี่
พี่แจ็คไม่อยู่เหรอถามอีกครั้ง
ไม่อยู่พี่แจ็คไปแล้ว
ไม่อยู่พี่ไปแล้ว
งั้นเราเข้ากูก็ได้
ขอเป็นชื่อช่องได้ไหมเฮียเป็นชื่อนะไม่เอาลิงก์นะเป็นชื่อนะลิงก์ผมไม่เห็น
แต่3 นาทีนี้ได้อาบน้ำพอดีนะ อาบน้ำแล้วก็นอนพอดีนะ
ไม่แล้วพวกพี่ไปนอนผมจะไปออกไปวิ่งแล้ว
3 นาทีแล้วก็รอเวลา airdrop run อีก10 นาที แล้วก็เล่นอีก ตีไป15 นาทีไป
มึงนี่มันฟิตจริงๆไอ้สุภัส
เดี๋ยวพี่ไปเสริมว่าจะไปวิ่งหาอะไรกินต่อเนี่ยพี่
โอ้โหใช่เหรอเองไม่ไปนอนเหรอ
ฮะตอนนี้ไม่ค่อยร้อน
ใครอ่ะ
ตอมอเลยไหมนี่พี่
ผมจะเอาคนหลังขีดอ่ะ ต่อมานี่พัดพี่ไม่ไหวแล้ว
ได้ครับพี่ เจอกันครับเฮีย
คิว
ผมไปแล้วคนดู ฝันนี้ครับ โคตรเหนื่อยเฮียขับรถโคตรเหนื่อย มันเพ่งตลอดเวลายังเหนื่อยอ่ะ